การและผังเมืองนะครับ แล้วก็ท่านผอ ว่าที่ อธิบดีต่อไป นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ท่านดรวันดีได้มาด้วย ขอบคุณทีมงาน เอ อะไรทีมงานของมูลนิธิแล้วกันนะเอาจริงๆเลยว่ารีเอ็กซเรย์หมื่นแปดพันกว่าครัวเรือนเนี่ย ตกเกณฑ์จริงๆเท่าไหร่ ตกเกณฑ์ที่ตกเกณฑ์ต้องเข้าไปช่วย
อ่า อ๋ออันนี้ต้องทุกทุกเดือนครับ
ป่า น่านนะแล้วก็นะฮะให้เกิดขึ้นกับน่าน โดยการนำเอาพื้นที่ศาลากลางจังหวัดน่านหลังเดิม ที่ ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับมาทำให้ หลักไปขัดผิวขัดอะไร ครับเออเออมันอาจ
คุณวรงค์ทุกท่านครับ ในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยหลังจากที่ได้รับอินไว้จากท่านปลัดกระทรวงแล้วเนี่ยนะครับทางจังหวัดก็ได้ เชิญทางผู้เกี่ยวข้องนะครับโดยโดยเฉพาะผู้แทนประชาคมน่าน กับท่านรองประธานมูลนิธิรักษ์ป่าน่านเนี่ยได้มา พูดคุยทำความเข้าใจกันในเรื่องของ วัตถุประสงค์นะครับที่ทางมูลนิธิเนี่ยได้เสนอว่าจะเข้ามาปรับปรุงศาลากลางนะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของ ข้อกังวลทั้งหลายที่ทางประชาคมได้เคยกังวลนะครับว่า หลังจากที่ทางมูลนิธิเพื่อแล้วก็ให้รับฟังความเห็นของประชาคมน่าน
อืม
เข้ามาก่อน ก่อนที่จะเสนอให้ทางคณะกรรมการของเราน่านพิจารณาก็เราก็จะได้ประสานกับผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ที่เราทางจังหวัดเนี่ยได้นำเรียนให้ทางอนุการ
เกียรติกับท้องถิ่นก่อนคือลักษณะล้านนาหลังคาการใช้สระในนะครับการใช้ลายฉลุเอาไว้อยู่บนบนยอดตึกเลยบนสุดแต่ว่า
จัดทำใหม่แต่ว่า character ต่างๆเนี่ยเราจะคงให้สภาพคล้ายๆของเดิมครับมีการดัดแปลงแล้วก็ออกแบบเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับตัวบรรยากาศโดยรวมของตัวเมืองนะครับ ตัว architecture เองเนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะที่เป็นล้านนาผสม semi colonial style เข้ามา
เจนเรื่องของ ของ ของแผนงาน แล้วก็ชัดเจนเรื่องการที่จะต้อง ยึดหลัก ที่จะสื่อสารกับ
ทุกอย่าง
มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้มากกว่าการ มีการแสดงมีการประชุมไหม เพราะว่า เอ่อ มันสามร้อยหกสิบห้าวันมันจะมี มีวางแผนยังไงให้มัน เป็นสเปซที่ คนใช้ประโยชน์ได้ จำนวนวันมากเพิ่มมากขึ้น นะ จะวางแผนยังไงให้ใช้พื้นที่บาง
ขออนุญาตในส่วนของผมนะครับผมวรพจน์เชิญพัฒน์ครับอยู่กรมศึกษาธิการและผังเมือง ผมมีอยู่สองสามประเด็น นะครับ เพราะว่าอย่างแรกขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมจากสิ่งที่ท่านปลัดได้กรุณาสั่งการไว้เมื่อกี้เรื่องของไทม์ไลน์คือความหมายก็คือในเรื่องการก่อสร้างเราก็คือแผนงานนั่นแหละนะครับเรามีแผนงานในโครงการที่เราจะก่อสร้างปรับปรุงอาคารน่านหลังเก่าได้อย่างไรมันมีทั้ง step เรื่องของการเตรียมการผมอาจจะมี auditorium บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เท่านี้เพราะมีจะ
อยู่หลังเวทีตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะเตรียมจำนวนให้เพียงพอกับกับผู้ใช้
บ้างที่ที่อยากให้อยู่ในในเรื่องของแผน
ที่เสร็จไหม
อันนี้อันนี้เหรอครับประมาณสองอาทิตย์
เออ แสดงว่า ทำไม่ง่าย ยังไม่มีอะไร ถูกไหม
แต่แต่ก็
ทำคร่าวๆ
ทำ เราก็ลงรายละเอียดพอพอสมควรนะครับใส่สิ่งที่คิดว่าจะมีเพราะเราจะต้องประเมินเรื่องเรื่องแสงครับ
เออ
นี่ยังยังไม่ได้คุยเรื่อง schedule กับทางทางมูลนิธิเลยครับ
เหรอ
ตอนนี้ก็คือทางทาง
เร็วๆแล้วกันนะ คือถ้าถ้าโถงลิฟต์ขวามือเนี่ยเหมือนกับมันจะ มันจะไปอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นชั้นบนเนี่ยถ้าเราดูชั้นบนนะฮะนี่ชั้นบนป่ะ
ยังไม่มีอะไร ถูกไหม
แต่แต่ก็
ทำคร่าวๆ
ทำ